วันนี้ก็ยังเปิดให้บริการนะ สิบสอง สิงหา ลูกค้ามาชมดูรถนะครับ รถไฟฟ้าฮะ นี่นิสสันนิวอเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล Turbo รุ่นท็อปเลยนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี ไฟดี แอล อี ดี ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตนะสวยๆครับ คือที่โชว์รูมเรามีให้เลือกนะครับ ระหว่างสเกิร์ตหรือแม็กวาเลนซ่านะครับ หน้ายาง สองหนึ่งห้าสี่ห้าขอบสิบเจ็ดทั้งสี่วง ยางตัวนี้จะรับกันถึงสองปีนะครับ สัปดาห์การผลิตใหม่ๆเลยนะครับ ปีสองพันยี่สิบ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ที่ผมภูหลวงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดสี่ เจ็ดสี่หกหก นิสสันพระนครสองพัน โชว์รูมกาญจนาภิเษกครับ คุณจะมาทดลองนิสสันขับนิสสันคลิกก็ได้นะครับ อันนี้เป็น accessory ชุดแต่งของนิสสันคลิกครับ รถยนต์ใช้มอเตอร์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น เอส ยู วี ที่ว่าห้องโดยสารกว้าง เรามีศูนย์บริการช่องซ่อมและห้องรับรองลูกค้าพร้อมเลยนะครับ ขอบคุณครับ